พี่น้องเกิดหยังขึ้นค่ะ โอ้ป๊าดแฟนคลับ หัวหน้าบอย มาจองอันขอถ่ายรูปจนว่าอันสแลมสแลมย่อยไปแล้ว ฝั่งนี้ด้วย โอ้ปลาสแลมบ่สามารถกัน
แม่ยังเฝ้าเมื่อได้มื้อนี้ฮอดสามทุ่มหมดเลยนี่
ม่อนมิตรมหาชนได้เลยค่ะ อืม แม่มาขายผ้าแม่มาขายผ้า
แม่บ่ได้มามา
นะคะงานวันนี้อยู่ที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ เป็นมินิคอนเสิร์ตนะคะ บอสแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวรอทางวิธีการอ่าเซตสินเฮากะสิขึ้นยาวต่ออีกยกหนึงค่ะพี่น้อง
ตอนนี้บอสรายล้อมไปด้วยแฟนคลับแล้วก็ยูทูบเบอร์
โอ้
เมื่อคืนนี่แม่ก็ไปนี่เมื่อคืนแม่ก็ไป
บาสอันนี้ อันนี้แม่แม่มาแต่สารคามทั้งเบิดเลยบ่คะนี่ โอ้จองจองผาสะแลนเบิ่น
แม่อยู่บ้านไหนครับ
เสร็จแล้วนะครับ โอ้
พี่น้องถึงมาแล้วแค่หายได้เด้อค่ะ
นี่ รีบๆมาเลยนะคะ เดี๋ยวอีกสักหน่อยบอสขึ้นเวทีนะคะ เดี๋ยวอีกสักหน่อยบอสขึ้นเวทีแล้ว โอ้ยนวล <laughs> จะได้ยินเสียงหนูแล้ว
บัตรร้อยบ่เกินร้อย
หนูยื้อมาแล้ว เปียค่ะ เปียคักแล้ว
ยี่สิบ
นัดอีแม่ว่ามาตั้งแต่เว้นพุ่นน่ะ อีแม่มากินลาบเบิดจักโลละบู
ไม่ได้ใส่นะ
ไม่ใส่ชุดใหม่ค่ะ
แม่นแสดงว่าผู้จักตัว
เดี๋ยวซ้ำหน้าให้หน่อยนะเราใส่ดอกไม้
นี่ตะบอย
ชุดใหม่ โอ้ พี่ดีเป็นไงบ้างคะ
ไม่ไหวแล้วไปแอบแอบไปกินข้าวมา
ว้าย แม่เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
ไม่เป็นไรเลย
เปีย
ทั้งกินทั้งสั่น
ฮ้อนฮ้อน
ก็อยากหัวแหม่เพลงเพลงกับเพลงขี้เกียจลงอ่ะอ่านแล้วแบบสลาดใจมากเลย
มันมันบ่
มือนี้แหม่
คิดว่าเพราะว่าเขาเคยลองได้
ดนตรีเล่นดีวะ
เรียนดีอยู่แต่ว่านักร้องน่ะบ่พัก
เล่นดี แต่ว่าหมอลำบ่ได้ลองโดน
จ้า
พี่น้องแน่นมือสั่นแล้วใช้สีอยากกินลาบแล้ว
ดาวให้สวย
พี่แจ๊คลาบเจ้าเบิดไป
บ่ทันได้กินอยู่
ข่อยมือสั่นแล้วเด้
จากมีไอ้โต้งแค่ไปใส่
อะ
กล้องแม่มันใหญ่กว่านี้แบบ
เป็นอะไร ไม่ใช่สิ
มันต้องถ่าย
ก็แม่ไม่แม่ไม่กดกลับอ่ากลับหน้าจอก่อนไม่ได้ ถ้าถ้าไลฟ์แล้ว กดกลับไม่ได้
แบบนี้ใช่ไหมแบบนี้ก็ได้อยู่
ไม่ได้
ทำยังไง
ค่อยกระสิเลยตะแคงหัวอ่าน
อ๋อที่
แมนแม่ตั้งไล่ตังแม่ก็ต้องไล่ตังใช่
โอ้ โทรศัพท์อีหยังเนี่ย
แม่ก็ต้องกดกลับหน้าจอก่อน
บ่ได้มา
บ่กดแล้วกดแล้วนะ
ก่อนที่จะไลฟ์สด
ใจ
เข้าไป
เฮ้ย
วึงอยื้อใส่ละวึงวึงอยื้อใส่ละ
หาพ่อๆเลยค่ะค่ะวันนี้บอสโอป้ามากเลยนะคะ
เห็นไหมวึงไป
ขอกำลังใจให้บอสด้วยค่ะอีแม่มาหลายแท้
ขนาดมีคนบอกได้ว่าย้ำมันย้ำใดนะพยายาม
วึงมาพี่แฟนคลับมาหาเนี่ย
พ่อเบิง
มิตรรุ่นเดียวกันเลย
แฟนคลับมาหาพ่อเซล่าเซล่า
รุ่นน้องฉันดอก
เพิ่นเพิ่นมาขอเป็นน้องสาว
ได้ถึงแล้วอยู่ปีที่แล้ว
ไปยืนอยู่ร้านขายเพิ่นเนี่ยเพิ่นสิจ้าง จ้างจักบาท
ป่าที่เป็นเงินใครผู้ผู้เสียเงิน
ให้แม่บึงเป็นผู้เสียเงิน
โอ้ขอบคุณกำลังใจจากทุกท่านเลยนะคะ มากันย่างนะเนี่ยเลย เดี๋ยวพี่น้องค่ะพ่อกันที่หนาเวทีนะคะไลฟ์สดให้ชมอยู่ที่เพจของแนนวันญาพรด้วยนะคะ
อ่า อ่าเมยไปไปประสานเด้อเข้าเจ้าเข้าเจ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้ อ